เอาเจ้าสบายดีลูกค้าที่น่าฮักหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้ຮ້ານ บี เค มาอัปเดตรถใหม่ให้อีกเด้อ มีรถเข้ามาใหม่สวยๆงามๆเนาะ เป็นดิบโลเด้อลูกค้าเด้อ สีฟ้าแก่ ใครกำลังสอกหาสีฟ้าอย่าพลาดเลยขับมาเบิ่งเลย สภาพจักรร้อยช่วงล่างร้อยคันซีร้อย สีร้อย สวยๆงามๆเลยลูกค้า อ่า มาเบิ่งกัน มาเบิ่งอ้อมๆกันเลยลูกค้า ใครได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนคันนี้มีฮาวให้ข้างแน่เลย มีฮาว มียางสกัวครบคันนี้ ยางสกัวครบเด้อ อ่าช่วงล่างประมาณนี้ สวยๆเหลื่อมๆงามๆเห็ดให้เลย นี่ คักเลยอ่ามาเบิ่งอ้อมๆกลับไป มาเบิ่งคันซี่เทื่อละขั้นตอนนำกันเลย อืม ถือว่า โอ้ สวยแหลมลายคันนี้ งามๆเลยลูกค้า อืม คักเลยแหลมๆใครได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ จักดีสีงามเด้อลูกค้าเด้อ อ่า เอามาเบิ่งด้านใน ด้านในก็ถือว่างามหลาย เป็นเบาะหนังห่อใหม่ เพดานจากเกาหลีเลยเพดานเนาะ สภาพครับ เสียงจักรได้ติดให้เบิ่ง เสียงจักรติดแบบเดียว อ่ะเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งด้านหน้า เปิดจักรให้เบิ่งก่อน นี่ ระบบจักรประมาณนี้ลูกค้า อืม เอา ต่อเขาได้ประมาณนี้ ตามเบิ่งเนาะ คักอยู่คือว่าโอเคอยู่ เรื่องสับสกีลูกค้า สวยๆงามๆ จักดีสีงามหายากเด้อ ราคาไปกันเองราคายังเหมือนเดิมเด้อลูกค้าเด้อ หยิบซื้อหยิบจับจองเนาะก่อนลูกตอนนานา ราคาสิขึ้นกว่านี้เนาะ รถเริ่มแพงแล้วลูกค้าเดี๋ยวนี้ แต่ว่าห้านเฮายังขายปกติคือเก่า เนาะ ใครสนใจก็เข้ามาเบิ่งมาทักทายได้ พร้อมแก้เขาเลยคันนี้ งามงามคักอีคันนี้ยอมรับเลย สวยๆเลยเนาะ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งเฮาได้เด้อ อ่า สนใจทักตามเบอร์โทรเลยเด้อลูกค้าเด้อ รถใหม่รถงามต้องที่นี่ที่เดียวเนาะ เอาคัดมาคักแน่รถนี่ คัดมารถดีๆมาให้ลูกค้า ถ้าว่าสนใจก็ทักทายได้เนาะ อ่ะขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อลูกค้าเด้อ อ่าเฮงๆสุขมันร่ำรวยปีใหม่สงกรานต์